สวัสดีครับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับไม่ได้ลงนานแล้วนะฮะนานๆทีลงครั้งหนึ่งนะครับ มีมีดเดินป่ามีฝักอยู่ประมาณสามเล่มนะครับพี่ ราคาก็เริ่มต้นนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทถึงแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ที่มีดที่มีฝักนะครับส่วนมีดที่ ไม่มีฝักนะครับมีดผานรถไถ อิโต้ผานรถไถนะครับก็จะเริ่มต้นอยู่สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ แล้วก็ที่มีฝักก็ ที่มีฝักตรงนี้นะครับก็ อิโต้ผานรถไถนะครับอันนี้รวมฝักไว้ก็ประมาณสักห้าร้อยบาทพอนะครับ สองเล่มนี้นะที่มีฝักไว้ห้าร้อยบาทรวมส่งพอนะครับโอเค เดี๋ยวจะพาดูใกล้ๆนะครับ พาดูใกล้ๆนะครับโอเคนะครับ โอเคเล่มนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่เล็กนะครับพอประมาณนะครับไม่เล็กเกินไป ดูความยาวนะครับ ถ้าตามหลักก็ ตัวนี้ เหล็กผ่านผ่านรถไถนะตัวนี้มีอยู่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง ความหนาก็ หนาอยู่ประมาณสักสี่ห้าหกไปเรื่อยๆนะครับ มีดปลายแหลมนะครับ มีดปลายแหลมความยาวอยู่ที่สิบสองนะครับสิบสอง สิบสองนะครับเหล็ก อันนี้แหนบนะครับพี่นี่แหนบนี่ ห้ามิลห้ามิลลงไปนะครับ ไล่เลี่ยกันนะครับสวยนะครับฝักไว้สวยมากนะครับ สองชุดนี้ชุดละห้าร้อยนะครับพี่รวมฝักไว้นะครับโอเคดูมีดเดินป่าด้วยกันนะพี่นะ เล่มนี้สวยนะครับ เจ็ด ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับรวมส่งนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดนิ้วนะครับความยาวนะฮะดูนะฮะสิบเอ็ดนิ้วนะครับ สิบเอ็ดนิ้ว ด้ามจับก็อยู่ประมาณสักหก หกนะฮะ ประมาณความหนานะครับประมาณสี่มิลนะครับประมาณสี่มิล เนื้อไม้อย่างดีนะฮะสวยนะครับ อันนี้ใช้มือทำนะฮะใช้มือเสะเสะเสะค่อยๆทำไปนะครับ ต่อมานะครับดูเล่มถัดไปด้วยกัน มีดลาบนะครับเล่มนี้ยาวอยู่ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง ยังไม่ถึงครึ่งนะฮะสิบเอ็ด สิบเอ็ด เกือบครึ่งนะครับเล่มนี้นะฮะ ด้ามนะครับ สวยนะครับเล่มนี้สวย เล่มนี้อยู่ประมาณห้ามิลกว่าๆนะครับหนาห้ามิลถึงหก หกมิลนะครับ อย่างสวยนะครับเล่มนี้นะครับแปดร้อยห้าสิบนะครับเล่มนี้ก็เรียกว่าอาจจะเรียกว่ามีดหมอมีดหมอก็ได้นะครับ ทรงสวยนะครับแปดร้อยห้าสิบนะครับเล่มนี้ อืมสวยมาก ด้ามจับนะครับเป็นเง่าไม้ไผ่นะครับ กว่าจะขุดได้ก็ไม่ธรรมดานะครับ กว่าจะขุดได้ก็ไม่ธรรมดาอันนี้ยาวอยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดนิ้ว ครึ่งนะครับสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับ นิ้วครึ่ง ด้ามจับอยู่ที่เจ็ดนะครับเจ็ดนิ้วนะครับ นี้อยู่ที่มัน หกมิลลงไปนะครับหกมิลลงไปไล่เลี่ยกันนะครับ หกมิลลงไปไล่เลี่ยงกันนะครับ โอเค เล่มอื่นด้วยกันนะครับถ้าแบบนี้นะครับ แบบเนี้ยผมขายอยู่ที่ สามร้อยนะครับรวมส่งนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้สามร้อยรวมส่งนะครับอันนี้ก็เป็นด้ามจับก็เป็นเงาไม้ไผ่เหมือนกันนะครับ แต่มีดสับกระดูกนะครับ เล่มนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ยังไม่ได้เล่มยังไม่ใหญ่พอนะครับปานกลางนะครับ ความยาวอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ เจ็ดนะครับ ด้ามจับก็อยู่ในหกนะฮะหนาก็ประมาณสักเจ็ดลงไปนะครับ ความหนานะครับเจ็ดลงไปนะครับโอเคดูฝั่งนี้ด้วยกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ มีดลาบนะครับเหล็กเดียวกันนะครับเหล็กเดียวกัน ถ้าขายแค่มีดแค่นี้นะครับผมก็จะขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับสาม อันนี้สามร้อยห้าสิบ นะครับ เล่มนี้ก็สามร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับเล่มนี้ก็สามร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็เล่มนี้ก็สามร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับ มีดรับประกันความคมนะครับ กินเนื้อไม้ดีมากนะครับ กินเนื้อไม้แล้วก็เนื้อไม้ไผ่ ดีมากนะครับ ขอบคุณครับ